แล้วมันจะมีตัวละครหนึ่งในเล่มที่แบบว่าซับซ้อนอะหมายถึงว่าทำให้อารมณ์ของฉันตอนที่อ่านเนี่ยคือซับซ้อนขึ้นขึ้นลงลงเป็นกราฟพาราโบลาเลยมึง คือกูไม่รู้กูจะรู้สึกยังไงกับมันดี คือตอนแรกอะหมั่นไส้เพราะว่าเขาอะเข้ามาในฐานะที่เขาชอบพระเอกมากเว้ยชอบนะที่เนี้ยหมายถึงว่าชอบในฐานะที่พระเอกเนี่ยเป็นไอดอลนึกออกไหมแล้วเขาเนี่ยก็เทิดทูนพระเอกมากเขาก็เลยไม่ค่อยชอบนายเอกเท่าไหร่คือรู้สึกว่านายเอกเนี่ยเป็นคนที่ทำให้พระเอกเนี่ยมัวหมอง แต่เนื่องด้วยว่ามันมีเรื่องบางอย่างนะที่ทำให้พระเอกกับนายเอกเนี่ยต้องไปคลุกคลีกับคนคนนั้นเหมือนกับต้องออกเดินทางไปด้วยกันต้องสืบหาความจริงบางอย่างร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ ไอ้นั่นอะไอ้คนนั้นอะมันได้กินอาหารหมาอย่างแบบแน่นๆท้องโดยที่มันเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเป็นผัวเมียกันก็คือมันก็เคยได้ยินเรื่องเล่ามาเขาได้ยินแบบข่าวลือมาว่าเนี่ยจอมยุทธชูเนี่ยนะแบบมีเมียเป็นผู้ชายนู่นนั่นแต่ว่ามันอะก็ไม่เชื่อเว้ยว่าแบบไม่จริงอะจอมยุทธฉูสูงส่งขนาดนั้นจะมาอะไรแบบนี้มันเป็นไปบ่ได้ ฉันก็เลยรู้สึกสงสารเขารู้สึกเวทนาเขาว่าแบบมึงเขาเป็นผัวเมียกัน <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง มึงเชื่อได้มึงเชื่อเรื่องนี้ได้ แต่พอมันถึงเหตุการณ์หนึ่งฉันรำคาญเขามากฉันรำคาญแบบ <laughs> ขอร้องขอร้องเถอะไปไกลๆได้ไหมหรือยังไง มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเว้ยที่คนคนนั้นเนี่ยชื่อชูอินเฟยนะลืมบอกเขาว่าโดนลักพาตัวไปแล้วที่นี้เนี่ยนายเอกอ่ะ ก็เลยไปช่วยเพราะว่าพระเอกอ่ะมันกำลังสู้ติดพันอยู่แล้วพระเอกอ่ะมันจะต้องไปช่วยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนายเอกมันว่างอ่ะเนาะก็เลยแบบไปให้ก็ได้ก็ไปช่วย เสร็จแล้วเนี่ยไอคนนั้นเนี่ยมันก็เลย ตกหลุมรักนายเอกเว้ยคือรู้สึกว่า เขาไม่ได้เย็นชาอย่างที่เห็นนี่นาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็พยายามที่จะพาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้กับนายเอกพยายามที่จะใกล้ชิดนายเอกพยายามที่จะแบบ หาเรื่องมาคุยหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยรำคาญแต่ด้วยความว่าพระเอกกับนายเอกเนี่ยนะก็ไม่ได้ปิดความสัมพันธ์ของตัวเองคือพระเอกมันก็จะแตะนู่นแตะนี่โอบไหล่นู่นนั่นนี่ส่วนนายเอกเนี่ยนะก็อย่างที่บอกเนาะว่าดุกับทุกคนร้ายกาจกับทุกคนเชื่องกับพระเอกคนเดียวอะไรเงี้ยบรรยากาศเวลาที่อยู่กับพระเอกมันก็จะมีความแบบความอ่อนนุ่มความละมุนบางอย่างซึ่งไอชูอินเฟยอันนั้นก็เห็นนะแต่ก็แบบไม่หรอกไม่จริงมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มึงสักที <laughs> รู้สักที คนอื่นน่ะเขาแบบชายตามองแวบเดียวเขาก็รู้แล้วอะไรเนี่ยเป็นไร จนในที่สุดวันที่ความจริงตีอัดหน้าคือพระเอกกับนายเอกเนี่ยเขาได้กันในห้องแล้วก็คือไอเนี่ยมันก็ได้ยินเสียงแบบอะอางอะอาอะไรกันอย่างนั้นน่ะมันก็แบบ น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆงดงามถึงเพียงนี้ไม่น่ามาเจอกันช้าไปน่าจะเจอกันตอนที่ไม่มีพันธะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบถ้ามึงเจอเขาตอนมึงไม่มีพันธะมึงไม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วมึงตายแล้วนะแล้ว ที่หล่อนยังนั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะเขาเห็นแก่หน้าผัวเขาเถอะ จำ